ออกรอเรือได้ดีมากเลย
โปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป ขอนำเสนอ ละครเรื่อง คอครู
จะบอกนะว่าการแสดงแบบเมื่อกี้อันแรก อันนี้อันที่สองแบบโอ้โหไวมากอะ
ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมครูทุกคนต้องมีความอดทน ถ้าวันนั้นฉันยอมแพ้หรือไม่มีความเข้มแข็งและอดทน ฉันก็คงไม่รู้ว่าครูคือคนที่เข้มแข็งและเสียสละ
ในวันที่เราต้องไกลห่างในวันที่เธอนั้นอ้างว้างอยากให้รู้ว่ารักไม่เคยห่างใจฉันอยู่ข้างๆเธอ ในวันที่เราต้องไกลกันข้างกายของเธอไม่มีฉันเธอพบใครใครแล้วไม่หวั่นขอเธอนั้นอย่าตันหัวใจ มองได้แต่อย่าชอบเพราะมันจะทำให้ใจฉันบอบช้ำคุยได้แต่อย่ารักอย่าสร้างความผูกพันในใจฉันไว้จนสนิทได้แต่อย่ารักเดี๋ยวมันจะผ่านมากกว่าเป็นเพื่อนกันที่ไม่ได้และขอไปนะคือรักที่
น้องเหมียวเธอรู้ไหมที่จริงจริงอ่ะ ทำไมอ่ะเขาเลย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 อ่ะ คนเนี่ยค่ะ ยังยังก่อนค่ะ วันนี้มีครูคนใหม่มาสอนแทนครูนะคะ สวัสดีค่ะ ครูชื่อปิ่มปริ้นค่ะ รู้จักคุณครูแล้วใช่ไหมคะนักเรียน แล้วค่ะ งั้นครูฝากด้วยนะคะ ค่ะ คุยครูไปแล้วอะ โอ้นั่นสิ เป็นไงบ้าง อ่ะนักเรียนเรามาทำความรู้ จักกันก่อนนะคะ
ครูคะทำไมครูขี้เหร่จัง
อะไรนะคะนักเรียน
เพื่อนหนูบอกว่าครูอะหน้าเหมือนปลวต
ปลวกนี่มันคืออะไรคะนักเรียน
ปวกไงคะครู
ว่าคุณครูไม่ดีนะคะ นักเรียนคะเรามาทำความรู้จักกับฝนหลวงก่อนนะคะ ปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้เกิดฝน คือความร้อนขึ้นไปปะทะความเย็น มวลอากาศร้อนชื้นขึ้นสู่ระดับผิวพื้นชั้นบนแล้ว อุณหภูมิของอากาศจะลดต่ำลงสู่ระดับผิวพื้นระดับหนึ่ง หากอุณหภูมิลดลงมากพอ ก็จะทำให้ไอน้ำในมวลอากาศอิ่มตัว จึงเกิดกระบวนการกลั่นตัวของไอน้ำเกิดเป็นฝนตกลงมา ใช่แล้วว่าเราหนูอ่ะ นี่ลูกกินได้แล้วบอกให้เรากิน
นักเรียนทำความเคารพ
ทำไมนักเรียนไม่ฟังเราเลย แถมยังว่าเราอีก ฉันไม่อยากเป็นครูแล้วอะ ฉันเหนื่อย ฉันท้อ
ครูคะหนูให้ครูค่ะ
ขอบใจมากๆนะคะนักเรียน
สู้ๆนะคะครู
เออ
ไม่อยากเรียนเลยอ่ะ
หิวอะ
น่าเบื่อจังเลยอะ
แต่เราเรียนเราเล่นอะ
ทำไมล่ะครู แล้วมันการกิน
เบื่อคนบางคนแถวนี้อะ
รู้แล้วว่าใคร
รู้ได้ไงอ่ะดูสิดูสิดูดูดู
โอ้ยโอ้ย
แสดงเก่งเนาะ
มันบีบน้ำตาดูสิหน้า
เอาไอ้ที่ไหนไอ้ที่ไหนคนขายหล่อๆคนขายหล่อๆด้วย
หน้า ดูหน้าสิ น้ำตา
แต่เราว่าครูน่าสงสารนะ
น่าสงสารตรงไหนเนี่ย
ว่าน่าสงสารอยู่นะเห็นร้องไห้ด้วยอ่ะ
หรอ
เราว่าพวกเราไปขอโทษครูกันเถอะ
เออเขาก็ว่าอยู่นะ
จะขอโทษเนอะ
ขอโทษสิ
ไม่น่าขอโทษเลย
อ่านักเรียนเรามาเรียนกันต่อเลยนะคะภาคบ่ายนี้นะคะ
จะขอโทษนะ
ทุกคน
เรา
ทุกคนฟังสิคะหยิบสมุดขึ้นมานะคะ
ขอโทษนะ
ครูคะ ครูหนูขอโทษค่ะ ไม่เป็นไรค่ะนักเรียน ครูไม่ถือโทษโกรธนักเรียนนะคะ
ไม่โกรธนะคะครู
เราเล่นเฉยๆค่ะ
ดีกันนะคะ
ค่ะ ครูกินข้าวยังคะ ทานแล้วค่ะ
ตามตอนไหนคะยังไม่เห็นครูไปเลย
ก็ ทานในห้องพักครูค่ะ
ครูเป็นไงบ้างครูมาจากไหนหรอ
ครูมาจากกำแพงเพชรค่ะ
อ๋อครูน่ารักจังเลย
ตั้งแต่วันนั้นที่ฉันได้ไปสอนนักเรียนกลุ่มนี้ ฉันก็ได้รู้ความเป็นครูไม่ใช่แค่การเรียนรู้ แต่เป็นประสบการณ์ชีวิต ฉันสัญญาว่าต่อไปนี้ ฉันจะเป็นครูที่ดี และจะเป็นแม่พิมพ์ของชาติ เพื่อทุกคน และพระองค์
การงานทุกอย่างทุกอาชีพย่อมจะมีจรรยาบรรณของตนเอง จรรยาบรรณนั้น จะบัญญัติเป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่ก็ตาม แต่เป็นสิ่งที่ยึดถือกันว่าเป็นความดีงาม ที่คนอาชีพนั้น พึงประพฤติปฏิบัติ หากผู้ใดล่วงละเมิด ก็อาจก่อให้เกิดความเสียหายทั้งแก่บุคคล หมู่คณะ และส่วนรวมได้ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
หน้าเหมือนกันเลยไอ้มิ้นกับไอ้เนี่ย
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พระนมมือทั้งสองก้มลงกราบด้วยหัวใจ
มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้า บุญ งพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ ยังมีหวังในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมเม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่
หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่ อาจแผ้วพาน
ในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน จนโตจำได้ทุกอย่าง
ใต้ร่มพระบริบาล สุขสราญในความร่มเย็น
ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญในความร่มเย็น
แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างดีๆเพราะใคร
ฉันจะไม่ลืม ได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริพารสุขสลานในความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีของใคร ฉันจะไม่ลืม